ท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินอยู่ที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริหรือแก้มลิงหนองใหญ่เราเองนะครับแล้วก็เราอยู่ที่ สะพานชมกวางตอนนี้เราอยู่ที่สะพานชมกวางนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งเก็บกักน้ำก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้าตัวเมืองชุมพรครับ แล้วก็ต้นกำเนิดน้ำของที่นี่ก็คือน้ำจะมาจากภูเขา ตะนาวศรีนะครับแล้วก็ไหลผ่านคลองท่าแซกกับคลองลับล่อรวมกันแล้วเป็นแม่น้ำท่าตะเภาครับ เมื่อน้ำมาเป็นจำนวนมากนะครับส่วนหนึ่งก็จะโดนปล่อยเข้าที่แก้มลิงหนองใหญ่ครับอีกส่วนหนึ่งก็จะปล่อยเข้าไปที่แม่น้ำท่าตะเภาผ่านตัวเมืองชุมพรครับ เมื่อน้ำมาที่แก้มลิงหนองใหญ่จนล้นแล้วก็เป็นจำนวนมากก็จะปล่อยเข้าไปที่คลองหัววังพนังตักครับก็ระบายออกไปสู่ที่อ่าวพนังตัก ที่ทะเลอ่าวไทยครับ ทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับยี่สิบห้าปีที่น้ำไม่เคยท่วมจังหวัดชุมพรเลย นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้ว่าการันผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อสมัยนั้นก็ได้ขอกวางจากกรมปศุสัตว์นะครับก็เป็นกวางสายพันธุ์ลูซ่าที่ศูนย์วิจัยจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นจำนวนสิบตัวด้วยกันครับซึ่งวันนี้ได้มีการขยายเผ่าพันธุ์มาเป็นจำนวนกว่าสองร้อยแล้วเยอะมากเลยแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมานี่เราสามารถให้อาหารให้กล้วยนะครับกับน้องกวางได้อย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็นี่ มามามาซื้อ หนึ่งร้อยบาท ร้อยบาท หกถุงหนึ่งร้อยบาท นี่หกถุงเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ให้กับน้องกวาง เราจะได้นี่ใกล้ชิดกับน้องกวางตรงนี้เลย อืม มา มา มาเลย เอาไป เอาไม่กินเอาตัวนี้มา มานี่ น้องตัวนี้หัวหน้าฝูงป่ะ อ๋อตัวนี้ชื่ออะไรยังมีชื่อยัง ตั้งชื่อให้มันหน่อย <laughs> ไม่ใช่นี่ตัวนี้ฮะนี่นี่ที่อันนี้ยาวๆ เอามา มา มามามา มา ฮะ
เอายังกลับยัง
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับฝั่งสะพานชมกวางนะครับก็ ทางผู้ว่าณรงค์พลละเอียดก็ได้มอบหมายให้โยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ออกแบบสะพานชมกวางนะครับก็สวยงามมากนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยวันนี้แล้วก็ส่วนที่ตรงนี้ฮะที่แอดมินยืนอยู่หันหน้ามาด้านนี้นี่คือศาลาชมกวางหนองใหญ่ครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผู้ว่าวิบูลย์ได้ให้งบประมาณ แปด ล้านบาทในการทำสะพานต่อจากสะพานชมกวางมาด้านนี้ครับ มูลค่า แปด ล้านบาทนะครับแล้วก็นี่คือศาลาชมกวางทิวทัศน์แล้วก็แฝนทาง เดินธรรมชาตินะครับที่แอดมินยืนอยู่คือตรงนี้มูลค่า แปด ล้านบาท นอกจากสะพานชมกวางแล้วตรงนี้เราก็สามารถให้อาหารปลาด้วยนะครับก็ซื้ออาหารปลาแล้วก็ให้อาหารปลาปลาตัวใหญ่มากเลย
กล้วย ปลามาจากไหน
เอ่อซ้ายมือของแอดมินครับตรงนั้นเป็นสะพานไม้เคี่ยมครับนู่นสะพานไม้เคี่ยมก็จะยาวไปฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ เอ่อ ทางผู้ว่าทางจังหวัดชุมพรก็ได้จัดสรรงบประมาณยี่สิบกว่าล้านตอนนี้ได้ผู้รับเหมาแล้วก็จะทำสะพาน ทางเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ทำสะพานข้ามไปด้านโน้นนะครับแล้วก็วนกลับมาด้านนี้ ส่วนตรงนี้ก็ตามมาเลยครับ ส่วนด้านนี้เราสามารถเดินข้ามมา แล้วก็ ให้อาหารน้องกวางอย่างใกล้ชิดเลยด้านนี้นี่เราสามารถนำกล้วย ให้กับน้องกวางกวางก็จะวิ่งมาหาแอดมินตรงนี้เลยเป็นร้อยๆตัววิ่งมาสวยงามมากแล้วก็ให้อาหารกวางกันแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปเรามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย